สาย AK ควรรู้ไว้ ถ้ามึงจะซื้อ AK แก๊สมือ 2 V2 จาก GHK ถ้ามึงอยากแต่ง Full Travel ต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่างแรกที่มึงต้องรู้ไว้ ของแต่ง Full Travel ตอนนี้หาโคตรยาก ราคาทั้งเซ็ตอาจจะแพงพอๆกับการซื้อปืนใหม่ได้อีกกระบอก ถ้ามึงจะซื้อมือ 2 ก็ต้องลุ้นเอาแบบสุ่มกาชา ได้ดีคือฟลุก ได้ห่วยคือมึงหัวร้อนแน่ต่อมาอัตราการแดกแก๊สของปืนมึงจะพุ่งกระฉูด การแต่ง Full Travel เท่ากับระยะถอย bolt เพิ่ม นั่นเท่ากับการใช้ปริมาณแก๊สมากขึ้น หมายความว่านอกจากปืนแพงไม่พอ ถ้ามึงจะเอาลงสนาม ยังต้องมาเปลืองเงินกับค่าแก๊สอีก แล้วถ้ามึงใช้สปริงไม่เหมาะสมกับชุดแต่ง บอกได้เลยว่าปืนมึงจะโคตรตลกเพราะด้วยระยะถอยที่มากขึ้น ถ้าสปริงมึงอ่อน การทำงานของปืนก็เหมือนโหมด slow motion ถ้ามึงต้องการให้มันลั่นเร็ว ก็ต้องอัดสปริง recoil ให้แข็งขึ้น มึงก็จะได้เสียเงินแบบต่อเนื่องและที่กูอยากไฮไลท์ให้มือใหม่รู้ คือแรงถีบของปืนที่มาก ไม่ได้หมายความว่าลูกกระสุนของมึงจะพุ่งไวขึ้น สิ่งที่มึงจะได้มา คือแรงสั่นสะเทือนระดับแผ่นดินไหวและจะทำให้ปืนมึงยิงซ้ำเป้าเดิมได้ยากมาก อีกอย่างหนึ่งคือ bolt ของ GHK V2 มันไม่ใช่เหล็ก ยิง Full Travel ไปนานๆ ไม่วันนี้ก็วันหน้าทำใจไว้ว่ามันอาจจะแหกได้ ถ้ามึงอยากมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเหล็ก แต่ก็น่าจะรู้ราคานะว่าเป็นไง เพราะฉะนั้นรวมๆแล้ว ถ้ามึงอยากได้ Full Travel แบบเนียนๆ ยิงลื่นๆไม่หัวร้อน ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องหาของยาก ไม่ต้องดัดแปลง กูแนะนำแบบจริงใจเลย GHK V3 VFC และ WE จ่ายทีเดียวจบซื้อและ Full Travel มาทั้งดุ้นแพ็คหน่อยแต่สบายใจ ยิงลั่นๆไม่ปวดกระบาล ถ้าอยากได้ของมีคุณภาพก็อย่างงก